สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตายแล้วท่านผู้ชมฮะ
ทดสอบความแข็งนะท่านผู้ชม
สงสัยว่ายังไม่ส่างท่านผู้ชมควันหลงวันสงกรานต์ท่านผู้ชมฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเราพบกันในช่วงนะครับ sounddd
รีวิว
รีวิว ท่านผู้ชมเป็นงานแล้วเป็นงานแล้วท่านผู้ชมฮะก็ต้องบอกว่า คือก็ยังควันหลงอยู่ควันยังไม่จางหายไปบรรยากาศยังคงสนุกสนานอยู่ท่านผู้ชม
ค่ะ
เดินทางกลับบ้านเป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมฮะคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยท่านผู้ชมฮะเออใครติดเครื่องเสียงอะไรชุดไหน ไปฟังไปเล่นที่บ้านบ้างลองมาเล่ากันให้ฟังได้ท่านผู้ชมเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าไงอ่ะต่อให้สงกรานต์ผ่านไปแล้วแต่โปรโมชั่นของเรายังคงต่อเนื่องท่านผู้ชม
ยังอยู่ครับ
นี่เลยสำหรับลำโพงประเภท Active Array Column เลยเนี่ยเห็นไหมที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้เนี่ยช่างกล้องจะพยายามเก็บภาพให้อย่างชัดเจนท่านผู้ชมตั้งแต่หัวจรดหางเลยท่านผู้ชมฮะเป็นไงฮะ
เท้าครับ
นี่เลยท่านผู้ชมฮะ PROEL SESSION หนึ่งท่านผู้ชมเป็นไงฮะ
Section หนึ่ง
คือเซตนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนสงกรานต์อ่ะชุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหขายดีเหมือนแจกฟรีอ่ะ <laughs> เป็นไง
เทน้ำเทท่าครับ
เออขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าอย่างเงี้ยเนาะเออท่านผู้ชมนะ
อืม
คือเนื่องด้วยราคาที่มันแบบมันคุ้มมากๆใช้งานง่ายๆท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ราคาให้น้องสายฟ้าเล่าเลยเท่าไหร่นะตอน
สำหรับราคานะคะตัวนี้นะคะ PROEL SESSION หนึ่งนะคะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ท่านผู้ชมราคานี้นี่คือเห็นว่าเป็นโปรนี่ยืนตลอดเดือนเมษายนนี้ใช่ไหม
ว้าว
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้ท่านผู้ชม
สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้
เป็น Active Array Column ที่ต้องบอกว่าถูกสุดในบริษัทแล้วตอนนี้คุ้มด้วย
อมตะนะ อมตะ
ยังไงยังไงฮะ
<chuckles> ขายดี
อมตะ
ขายดีมาก <chuckles>
โอ้
อมตะ
ยังขายดีจนถึงทุกวันนี้
รู้สึกจะตกภาษาไทยด้วยนาทีนี้นะท่านผู้ชมนะพี่เทพของเรายังคงไม่ส่างกับยังคงอินกับสงกรานต์อยู่ท่านผู้ชมฮะไปแอบชมเทพีสงกรานต์ที่ไหนมาท่านผู้ชมนี่สู้น้องเทพีสงกรานต์ได้ไหมทั้งสูงยาวเข่าดีท่านผู้ชมและที่เห็นอยู่นี่เนี่ยมันที่บอกว่าสูงยาวเข่าดีนี่ไม่ใช่ความสูงที่แท้จริงของเขานะก็ยังคงแบบว่าสูงได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าผมเนี่ยบันทึกเสียงในห้องนี้ห้องมันไม่ได้ลึกมากผมก็เลยใช้
<laughs> ครับ อ๋อ
spacer ของเขา spacer ชิ้นหนึ่งจริงๆจะมี spacer มาสองชิ้นใช่ไหมนี่น้องสายฟ้าหยิบให้ท่านผู้ชมเห็นนะ
อือฮึ
นี่ค่ะ
spacer สองชิ้นชิ้นหนึ่งชิ้นสอง คือต่อให้สูงได้ถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องการ
ครับ
ให้เสียงเนี่ยมันพุ่งไปไกลๆใช้พื้นที่ที่มันแบบกว้างขึ้นอะไรแบบนี้นะ
อ๋อ ห้องลึก ๆ อะนะ
ใช่หรือจะไม่ใช้
ค่ะ
spacer ก็ได้นะนะฮะอ่ะผมถอดให้ดูให้เห็นภาพแล้วกันนะฮะผมส่งให้น้องสายฟ้าอีกแสน
อา แบบนี้อะ อือฮึ
นี่เห็นไหมผมใช้แบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะแบบนั่งดูทีวีใกล้ๆฟังเพลงใกล้ๆนี่ก็ใช้งานได้แล้วอ้าวใช้งานได้จริงหรือเปล่านะนี่
อ๋อ ครับ โอ้
เห็นไหมฮะ
เสียงดีจริง
อืมท่านผู้ชมเสียงดีด้วยและอ่ะเดี๋ยวให้น้องสายฟ้าใส่เข้ามาสักสักต้นหนึ่งแล้วกันอ่ะถ้าเกิดใส่สองต้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันจะเลยหัวเราไปเนาะ
ครับ
นี่เอาแบบนี้แล้วกันประกอบง่ายมากท่านผู้ชมเห็นไหมมือเดียวก็ทำได้
อือฮึ
ในตอนต้นคลิปเนี่ยเรา
ครับ
เราเล่นดนตรีกันใช่ไหมพี่เทพ
เราบรรเลงไปแล้ว
ท่านผู้ชมเราเราจะให้เห็นว่าเราเราใช้ยังไง
ครับ
คือเจ้า PROEL SESSION หนึ่ง เนี่ยมันมีอยู่สาม
อา
Channel ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นี่เนี่ยผมหันได้ไหมฮะผมหัน
หันได้ครับ หันได้ หันได้
ค่อยๆนะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ท่านผู้ชมดูนี่ประมาณนี้สายจะตึงนิดนึงนะ
แจ็ก
สายจะตึงนิดนึง
แจ็กสุดไหมครับตัวนั้น ตัวที่สองเสียบเข้าไปอีกหน่อยครับผม
โอเค
ตา
โอเค
อาอา
เออเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมผมเขาเรียกว่าไงอ่ะใช้เต็ม
ครับผม
capacity เลยเต็มความจุเลยนะฮะ
ครับ
ก็คือผมเนี่ยใช้ Channel หนึ่งเนี่ยเป็นไมค์ใช่ไหมไมค์ร้องใช่ไหม
ใช่ครับผม
Channel สองเนี่ยเป็นไมค์จ่อกระหอง
ถูกต้องครับ
แล้วก็ Channel สามเนี่ยมาจากกีตาร์ของผมท่านผู้ชมผมใช้แบบนี้นะผมดัดแปลงกันนิดนึงประมาณนี้แล้วกันให้เห็นภาพว่าเออตอนที่พวกเราเนี่ย
อืม ครับ บันทึกเสียงเล่นดนตรีบันทึกเสียง
บันทึกเสียงเล่นดนตรีกันเนี่ยมันมันทำออกมาได้ยังไงเนี่ยท่านผู้ชมเสียงก็ออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยนะท่านผู้ชมนะเสียงไมค์ไมค์พี่เทพเห็นไหมไม่จริงๆพี่เทพร้องนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตีกระหองไปด้วยเห็นไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะตัวจ่อกระหองก็เป็น เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นไมค์ของเลเวตนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็กีตาร์ของผมผ่านเอฟเฟกต์ที่อยู่ชุดข้างหลังนู้นมาเข้าตัวนี้
ถูกต้องครับ อือฮึ
เป็นไงเสียงใช้ได้นะ
ผมว่าเสียงแบบ อื้อฮือ เกินตัวมาก
คือต้องต้องให้คุยว่า PROEL SESSION หนึ่ง เนี่ยหลายคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเสียงมันก็ดีนะเสียงใช้ได้เลย
ครับ อืม
และมันมีข้อจำกัดมีอะไรบ้างถ้าให้ผมและทีมงานพูดตรงไปตรงมามันเหมาะที่จะเล่นแบบสบาย
อา
ค่ะ
ๆร้องเพลงร้องคาราโอเกะ
ถูกต้องครับ
นะฮะถามว่าเอาเล่นหนักๆไม่ได้เหรอเล่นได้เพียงแต่แบบว่าด้วยลักษณะทางกายภาพเขาตัวเขาอะวูฟเฟอร์เขามาแค่ดอกแปดนิ้วอ่าเราคุยตรงไปตรงมาใช่ไหม
แปดนิ้วใช่ครับ ครับผม
พอจะให้มันกระแทกกระทั้นมีกระเดื่องแรงๆเบสหนักๆมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
มันไปไม่ถึงท่านผู้ชมนะแต่ฟังเพลงแบบว่าเออลูกทุ่งลูกกรุงชิลๆเพลงร็อกอะไรฟังเรื่อยๆก็ฟังได้นะ
ครับ ชิลๆอา ครับ
และการที่เราเล่นดนตรีออกมาเนี่ยเราก็เลยเลือกเป็นแนวสไตล์แบบ folk song หน่อยเห็นไหมใช้กระหองตีแทนแบบกลองชุดกลองไฟฟ้าอะไรแบบนี้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาดีซะด้วย
อะฮะ ครับผม ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ
เสียงใสเสียงละเอียดนะ
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมครับหวานเลยอ่ะนะใช้ได้เลยแน่นอนว่า
หวานละมุนละไมเลย
โอ้อย่างนั้นเลยหวานละมุนละไมท่านผู้ชมอย่างที่พี่เทพว่าแหละนะฮะท่านผู้ชมและก็สำหรับ PROEL SESSION หนึ่ง เนี่ยนะถ้าผมลืมพูดไหมว่าเป็นแบรนด์จากประเทศอิตาลีนะท่านผู้ชม
ค่ะ
อ๋อ ใช่ครับ ต้องเน้นย้ำสักหน่อยครับ
เออ ยังไม่ได้พูดเลย
แบรนด์จากอิตาลีแต่ราคาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
ราคาไท๊ไทย
รวมแวต เออแล้วก็รวมจัดส่งด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าโปรที่ยาวไปจนถึงสิ้นเมษาเนี่ยอ้าวมันมีอะไรพิเศษเพิ่มเข้ามา
อืม
สำหรับ PROEL ชุดนี้นะคะ จะแถม
อ่าของแถม
ของแถมหลายชิ้นมากเลยค่ะ
ว้าว
อ่าอย่างแรก
ครับ
มากันตัวแรกเลยนะคะ
อย่างแรก
จะเป็นไมโครโฟนนะ
อ่าอ่า
โมนโทไฟนั่นเอง
คะ ดี บี เคนะคะ
ไม่
เอช เอ็ม เจ็ดเก้า หนึ่งตัว
อาดูข้างในหน่อยไหมว่ามีอะไรพิเศษ
เอ อไม่
ค่ะรบกวน
ไหม
ไม่สาย
พี่เทพเปิดให้ดูหน่อย
เผื่อเขามีทองมีอะไรอยู่ในนี้ <laughs> อ้าว
ทำเป็นเล่นไป
มีจริง ๆ ด้วยเนี่ย ทองเหลือง <chuckles> คอไมค์คอไมค์
อ๋ออันนี้เป็นคอ
อันนี้ตัวไมค์เขาอย่างงี้ อยู่อย่างงี้นะของดี
อันนี้
ของดีจะแกะยากนิดหนึ่ง
มาเป็นข้าวต้มมัดเลยนะ
อ๋อ อย่างงี้เลย
เอาแล้วจะโชว์ท่านผู้ชมทำไมล่ะอย่างเงี้ย
อา เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดู
มันต้องแกะให้เห็นภาพสิ
แกะดีกว่า
อา น้องสายฟ้า
อืมถือไว้ก่อน
ถือ
นี่ไง มีกระเป๋าใส่ไม้ด้วย
ถือ
อ๋อมีกระเป๋ามีซองใส่ไม้
ว้าว อยู่ลึก
ค่อยๆแกะนะ
ๆนะท่านผู้ช ม โอ้โห
ท่านผู้ชม
ชั้นที่หนึ่งไม่พอมีสองชั้นนะฮะ
ให้ความรู้สึกถึงหมูยออุบลนะฮะเอาไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
นะฮะ
โอ้ยสวยนะ
เออ
กระเป๋าใส่ไม้ด้วยนะคะ
มีกระเป๋าใส่ไม้ด้วยซองเนี่ย
ท่านผู้ชมได้ไมค์ไปตัวหนึ่งน่ะ
สวยนะ โอ้มีสวิตช์ในตัว
โอเคโอเคโอเคอ่ะค่อยๆเก็บทีนี้เอาวางไว้ก่อนก็ได้นอกจากไมโครโฟนแล้ว
ดีมากเลย
แล้วก็มีแถมสายสัญญาณนะคะห้าเมตรหนึ่งเส้นให้
มีอะไรบ้าง อ๋อ
อ๋อสายไม้สายไม้
ด้วย ค่ะ
ท่านผู้ชมถึงว่าไงนี่เขาคิดมาเผื่อแล้วทีมโปรโมชั่นอ่ะคือของ ดี บี เค อ่ะเออเขาเป็นไมค์ professional นะใช้ได้เลยนะแล้วเขาไม่มีสายมาในชุดใช่ไหมเพราะเป็นไมค์โปร
แล้วก็ตัวนี้
นี่อ้าวน้องสายฟ้าต่อเนื่องเลยนี่อยาก present
มีกระป๋อง
กระเป๋า
กระเป๋า
อ๋อ
โอ้โห
กระเป๋าสำหรับใส่คอลัมน์นะคะ
ตายแล้ว
ของ PROEL นะคะหนึ่งใบ
เออเออ
โอ
ให้ไปเล้ย
ยดีมากอันนี้
ก็คือใส่คอลัมน์กลางแหลม
นี่ค่ะสะพายได้
อืม
อ๋อถือพี่
แล้วก็ถือก็ได้แบบนี้ค่ะ
อ๋อพี่พี่สะพายได้ไหมแบบเนียนๆนะเวลาเลิกก็แบบเนียน
เออ
ไม่ได้
ๆอ๋อ
และแน่นอนว่านี่เลย
นี่ค่ะขาดไม่ได้เสื้อยืด sounddd หนึ่งตัวรับไปเลย
โอ้
ท่านผู้ชม
limited ใช่ไหมเสื้อตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ
เออ เนื้อดีนะฮะเนื้อดีด้วยท่านผู้ชมเนื้อดีพิมพ์นิยมนะฮะ
ว้าว
ก็ต้องบอกว่าเดิมโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทก็ไม่ค่อยได้มีอะไรแถมนะ เออตอนนี้ของแถมถือว่าเยอะนะท่านผู้ชมนะอย่าได้พลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับ
ค่ะ
PROEL Session หนึ่ง
Session one
ท่านผู้ชมฮะโอ้โหฝากไว้อีกหนึ่ง Product ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมเป็นไงบ้างคุณภาพก็ ภาพรวมมาถือว่าโอเคแล้วท่านผู้ชมนะสมราคามากๆเลยท่านผู้ชม
ครับ
มีบลูทูธด้วยใช่ไหม
ค่ะอ่า
กำลังขับเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยวัตต์ maximum ครับ
พูดถึงบลูทูธเมื่อกี้เขาทำ ที ดับเบิลยู เอส ได้ด้วยนะหากซื้อสองใบอ่ะ
ว่า
ก็สามารถที่จะเปิดเพลงอ่ะแล้วก็ stream เพลงจากบลูทูธอ่ะคือมือถือเครื่องเดียวแล้วก็ stream ไปดังที่ลำโพงสองใบได้เลย
โอ้อย่างนี้
แบบไร้สาย
แบบนี้ต้องรีบซื้อแล้วนะฮะรีบตามกันเลยฮะ
เออ ท่านผู้ชมวัยรุ่นจริงรีบมาตำนะฮะความหมายก็คือให้รีบมาจัดรีบมาจองกันนั่นเองท่านผู้ชม
ครับผม
เอาล่ะประมาณนี้เลยสั้นๆกระชับได้ใจความสำหรับ PROEL SESSION หนึ่งท่านผู้ชมครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งถึงเมื่อไหร่นะ
สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นค่ะ ราคานี้
อ้าวไม่ใช่สามสิบเอ็ดเมษายนเหรอ
ไม่มีฮะ
ท่านผู้ชมทบทวนความจำ
<laughs>
<laughs> เอาล่ะฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยเรียนเชิญทดสอบทดลองคุณภาพเสียงได้ที่ช็อปหน้าร้านนะท่านผู้ชมนะหรือในเบื้องต้นก็เข้ามาเยี่ยมชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd ดอท shop นะครับก่อนจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด
เดี๋ยว
Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานอยากให้รีวิวอะไรนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เอาละครับเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่
สาวดีดี
sounddd shop
ดอทช็อป
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ
หัวโนแต่ช่าง